เท่าแก่บกเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาท่านพระครูเชื้อเชิญบรรดาผู้มีใบหน้าอันเปื้อนทุกไปรับประทานอาหารที่โรงครัวตัวท่านเองกำลังขึ้นไปตอบจดหมายยังกุฏิชั้นบนเท่าแก่เสงกับคนขับแท็กซี่ประคองชายสูงอายุร่างผอมบางเข้ามาในกุฏิ คนทั้งสามกราบท่านเจ้าของกุฏิสามครั้งแล้วคนอาวุโสที่สุดในที่นั้นก็กล่าวขึ้นว่าหลวงพ่อครับจำเท่าแก่บกน้องชายของผมที่ขายทองอยู่เยาวราชได้ไหมครับหลวงพ่อเคยเล่าว,ว่าเคยพาลูกศิษย์เข้าไปซื้อทองท่านพระครูนึกอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งจึงตอบว่าจำได้สิแต่อัตามาไม่ได้พาพวกเข้าไปซื้อนะ เขาพากันไปซื้อเองอัตมายืนรออยู่หน้าร้านและเท่าแก่เจ้าของร้านเขานิมนต์ให้เขาไปดื่มน้ำชาแถมถวายเงินมาสร้างโบสถ์อีกสองพันบาทถ้าเล่าเหตุการณ์เมื่อ20กว่าปีก่อนโน้นเป็นไงเดี๋ยวนี้โยมเตีย่ยสบายดีหรือท่านหมายถึงเท่าแก่บ,บกผู้ซึ่งพูดกับท่านในสมัยที่ท่านเป็นเด็กว่าวังนี้ลือเรียกวัวว่าไอ้เจ๊กบ้า วังหน้าหรือต้องเหลียกอ้วว่าเตียยังจำเพลงโปรดที่ท่านแต่งขึ้นล้อเลียนฝ่ายนั้นได้เจคบกตกน้ำตายเมียร้องไห้เสียดายเจคบกย่อมเตียไหนครับเท่าแก่เสงถามงงงเพราะหากท่านจะหมายถึงบิดาของเขาก็คงเป็นไปไม่ได้ในเมื่อเตียของเขาได้ลาจากโลกนี้เป็นนานนับสิบปีแล้ว ก็โยมเตี่ยของอาตมาไงล่ะโยมเตี่ยบกนะ่ะอ๋อนี่ไงครับผมพามากราบหลวงพ่อด้วยท่านเจ้าของกุฏิเพ่งพิษดูบุรุษร่างผอมบางตรงหน้าจึงพบว่าเขาไม่ได้ผอมบางอย่างเดียวหากซูบซีดไร้ชีวิตชีวาไม่ต่างไปจากซากศพภาพผู้ชายวัยกลางคนร่างกำยำล่ำสันที่ท่านคุ้นตาในวัยเด็ก ไม่มีหลงเหลืออยู่ในตัวบุรุษผู้นี้โยมเตียทำไมถึงผรอมอย่างนี้ล่ะท่านทักทั้งไม่ต้องเลียกอ้วว่าเตียก็ไล่เลียกไอเจ็กบกอย่างเริ่มก่็ไล่บุรุษร่างพรอมบางพูดเสียงแหบเกรือหมอเขาบอกเป็นมะเรล็งลำไส้ครับหลวงพ่อเขาไม่รับรักษาแล้วผมก็เลยชวนมาหาหลวงพ่อยังไงยังไงก็ยังดีกว่าอยู่กรุงเทพ หมอก็าให้เวลาอีกสามเดือนผมก็เลยเกิดความคิดว่าในช่วงสามเดือนถ้าเขามาอยู่ที่วัดก็อาจจะได้บุญกุศลติดตัวไปในภพหน้าไม่มากก็น้อยคนเป็นพี่ชายเล่าและโยมเตี๋ยไม่คิดถึงลูกหลานหรือท่านเจ้าของกุฏิทดสอบภาวะทางจิตใจของคนป่วยคิดถึงก็ต้องตักใจทำยังไงหลายหลัดทาง คงเราเกิดเกลี้ยวก็ต้องตายว่าทำงานหนักมาตลอดชีวิตเหลือเวลาอีกแค่สางเลืองก็ขอมาอยู่กับพระขอยึกเอาพระรักตะนะตายเป็นทีพพึ่งเวลาตายจะหลายนองตาหลักห่วงลูกหลังเหลียวนองตาใหม่หลักน้องชายเท่าแก่เสงว่าดีจริง ยอมเตีย่ยคิดได้อย่างนี้ดีมากเลยเราต้องยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกเพราะนั่นเป็นที่พึ่งที่แท้จริงดังพุทธวัจนะที่ว่าท่านอัญเชิญพุทธพจน์มากล่าวให้คนทั้งสามฟังดังนี้มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไมา้บ้างอาราม และลูกคขจดีบ้างเป็นสารณะนั่นไม่ใช่สารณะอันกเกษมเลยนั่นไม่ใช่สารณะอันสูงสุดเขาอาศัยสารณะนั้นแล้วย่อมไม่พ้นไปจากทุกทั้งปวงได้ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะแล้วเห็นอริยสัจคือความเป็นจริงอันประเรสริฐสีด้วยปัญญาอันชอบคือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกเสียได้และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์นั่นแหละเป็นสาระอันกเกษมนั่นเป็นสาระอันสูงสุดเขาอาศัยสาระนั้นและย่อมพ้นทุกทั้งปวงได้งังางอ้วกคิดถูกเลี้ยวใช่ไหมที่มาหาทั้งว่วะสบายเลี้ยวไม่กลัวตายอีกต่อไปเลี้ยวเท่าแก่บก เราอย่างยินดีท่านพระครูออกแปลกใจที่เห็นเขาไม่ทุรนทุรายเช่นคนเป็นมะเร็งโดยทั่วๆวไปจึงถามขึ้นว่าโยมเตี่ยไม่ปวดเมื่อยหรืออาตมาเห็นคนเป็นมะเร็งเขาปวดร้องโอยๆกันแถบทั้งนั้นปวกสี่ทางทั้งไม่จะไม่ปวกแต่อ้วไม่แสดงอาการทุลงทุลายเพราะ ทั้งช่วยอว้วกอาตมาช่วยโยมเตยอ,อย่างไรหรือท่านเจ้าของกุฏิไม่เข้าใจช่วยสิทั้งช่วยอ้วกมากจริงๆว่าถึงอยากมาตายกับทัางเฮียเสงลือช่วยอธิบายให้ทังฟังหน่อยอ้วะเหนื่อย เขายั้งปากไว้ทันไม่เช่นนั้นคำว่าฉิบหายเลยก็ต้องเล็ดลอดออกมาตั้งแต่พี่ชายสอนกรรมฐานให้เขาลดละปรุสวาจาลงไปได้โขทีเดียวคืออย่างนี้ครับหลวงพ่อเท่าแก่เสียงอธิบายตอนที่เขาป่วยผมก็หมั่นไปเยี่ยมเขาตอนนั้นเขามีอาการทุรนทุรายมากร้องอดโอย จนถูกนางพยาบาลดุเอาบ่อยๆลูกหลานไปเยี่ยมก็ด่าจนพวกเขาไม่ไปเยี่ยมพอพวกเขาไม่ไปก็ด่าอีกผมก็เลยค่อยๆสอนกรรมฐานให้วันละเล็กวันละน้อยเริ่มตั้งแต่ให้ฝึกกำหนดปวดหนอปวดหนอเขาก็พยายามทำตามพออาการปวดทุเลาลงผมก็ให้เขาหัดกํำหนดพองยุบ เรียกว่าเรียนกรรมาฐานบนเตียงคนไข้เลยล่ะครับเขาก็ทำตามและรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆลูกหลานมาเยี่ยมก็เลิกด่าเขาอยู่โรงพยาบาลสองเดือนหมอเจ้าของไข้ก็มากระซิบกับผมว่าควรจะกลับไปอยู่บ้านเพราะถึงอย่างไรก็ไม่หายไส่เน่าแล้วผ่าตัดก็คงไม่ได้ผลผมก็มาถามเขาว่าสมมุติว่า เขามีชีวิตอยู่อีกสามเดือนเขาอยากจะทำอะไรเขาตอบทันทีว่าอยากไปอยู่วัดป่ามะม่วงผมก็เลยไปขอให้นายสุขเขาพามานี่ล่ะครับถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่อัตมาช่วยหรอกพี่ชายของโยมเตียต่างหากที่ช่วยทั้งนางแลลช่วยเพราะถัดทางไม่สองกรรมถาัางให้เฮียเสงเฮียเสงเขาก็มาสองอัวใหม่ลาย จริงหรืเปล่าเท่าแก่บกพยายามยัดเยียดความดีให้กับท่านพระครูเอาละจริงกอดจริงอาตมาขออนุโมทนากับโยมเตียดด้วยยังไงยังไงโยมเตียก็ไม่ไปอบายภูมิแล้วท่านเจ้าของกุฏิแสดงมุทิตาจิตต่อเขาเพื่อความแน่ใจว่าน้องชายเท่าแก่เสงจะต้องตายในอีกสามเดือนข้างหน้าจริงดังที่แพทย์บอกหรือไม่ ท่านจึงใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบและก็ได้พบว่าบุรุษผู้นี้มีทุนเดิมอยู่60%เอร์เซนแล้วเหลืออีก40%เอร์เซนท่านจะจัดการให้เท่าแก่เสงช่วย10%เอร์เซนด้วยการเจริญกรรมฐานแล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ส่วนอีก30%เอร์ซท่านจะเข้าผลสมบัติสามวันสามคืนช่วย ดีเหมือนกันเราจะได้ชดใช้กรรมที่เคยทำไว้กับแกสมัยเราเป็นเด็กเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงคิดในใจรู้สึกยินดีที่ได้ชดใช้หนี้ที่ทำไว้ตั้งแต่ครั้งอดีตโยมเตียอาตมาถ,ถามจริงๆเธอว่ากลัวตายหรือเปล่าไม่กลัวว่าไม่กลัวตายแต่ก็ไม่อยากตายคนเป็นมะเร็งลำไส้ตอบ แล้วถ้าสมมติว่าโยมเตี่ยจะมีอายุยืนต่อไปอีกห้าปีโยมเตี่ยจะทำอะไรว่าจะปฏิบัติกรรม,มถังเหมืองเฮียเสงเขาจะปฏิบัติทุกวังแล้วสมมตินะสมมติอีกว่ามีเทวดามาต่ออายุให้เตี่ยอยู่ได้อีกห้าปีเตี่ยจะเอาไหมเทวาลานาไหนอีจะมาต่อให้อว้วลทงังแต่ถ้ามีนะอว้วก็จะให้เงิงอีห้ามึง คิดชาเหลียปีละหมึ่ถ้าอิตต่อไล่สองปีก็ให้อีสองหมึ่แม้เตรียมสินบนเชิานโยมเตีย่ยแต่เอาเธออาตมาจะบอกเทวดาเขาว่าไม่ให้คิดเงินให้ต่อให้ฟรีอยากรู้ไหมว่าเทวดาองค์นั้นอยู่ที่ไหนหมายลูกนี่ไงเทวดาองค์นี้ไงท่านชี้เท่าแก่เสียงแล้วบอก วิธีการตามที่เห็นหนอรายงานเท่าแก่บกดีใจเสียน,นักมีความรู้สึกเหมือนโรคภัยไข้เจ็บมาลายหายไปในบัดดนเขาก้มลงกราบท่านเจ้าของกุฏิด้วยความซาบซึง้งตกลงโยมเท่าแก่อยู่ที่นี่เจ็ดวันนะอยู่เป็นเทวดาช่วยโยมเตี่ยเขาหน่อยเพราะคิดว่าทรงเท่าแก่บกเข้าไปแล้วก็จะกลับ พี่ชายคนป่วยว่าไม่มีปัญหาโยมไม่มีปัญหาประเดี๋ยวเบิกของวัดไปใช้จะต้องกลับไปให้เสียเวลาทำไมและพวกยาสีฟันแปรงสีฟันประเดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์เขาจัดหามาให้ครับอย่างนั้นก็ได้ครับงั้นผมจะฝากนายสุกไปบอกคุณกิมงอเขาจะได้ไม่ห่วงเขาหมายถึงคนขับแท็กซี่ที่มาด้วย นายสุขจึงได้โอกาสกราบเรียนท่านว่าหลวงพ่อจำผมได้ไหมครับที่เคยมากับเท่าแก่ครั้งที่แล้วเดี๋ยวนี้ผมสบายแล้วครับหลวงพ่อนี่สินก็จัดการใช้คืนเท่าแก่เขาหมดแล้วรถแท็กซี่ที่ใช้ขับหาเงินทุกวันนี้ก็เป็นของตัวผมเองไม่ต้องเช่าเขาแล้วผมดีใจภูมิใจที่เป็นพลเมืองดีหากินด้วยความซื่อสัตย์สุดจริต ถ้าเท่าแก่เขาเอาผมเข้าคุกตั้งแต่ตอนนั้นผมก็คงกลายเป็นไอ้มหาโจรไปแล้วคุกไม่ได้ช่วยให้คนเป็นคนดีนะครับหลวงพ่อเท่าที่ผมเคยเห็นคนดีๆไปติดคุกออกมากลายเป็นคนชั่วแล้วคนชั่วไปติดคุกออกมายิ่งชั่วหนักเข้าไปอีกผมว่ากิจการคุกนี่เลิกได้แล้วนะครับสู้เอาคนชั่วมาเข้าวัดดีกว่า ยังพอจะมีโอกาสกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้บ้างคนขับแท็กซี่พูดจะยืดยาวสมกับที่มีโอกาสได้พูดท่านพระครูชอบอกชอบใจกับข้อเสนอของเขาจึงชมว่าเออเข้าทีความคิดของโยมเข้าทีอาตมามีโอกาสได้คุยกับท่านนายกจะลองเสนอท่านดูนะท่านพูดยิ้มยิ้ม นีทานข้าวกันมาหรือยังคุยกันจนเพลินไปรับประทานอาหารกันเสียก,ก่อนดีกว่านะเชิญที่โรงครัวเลยสมชายมานี่หน่อยท่านเรียกหาสิทธ์วัดพาโยมเข้าไปรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็พาไปหาที่พักให้พักห้องเดียวกันนะจะได้ช่วยกันดูแลคนป่วยให้โยมเท่าแก่ช่วยดูแลโยมเตีย ท่านจำต้องอธิบายให้แจ่มแจ้งมิฉะนั้นสิทธิวัดก็จะเข้าใจว่าตัวเขาจะต้องไปนอนกับบุรุษทั้งสองด้วยขาดเหลืออะไรก็บอกเด็กเขาน่โยมท่านบอกสองพี่น้องขอบพระคุณครับหลวงพ่อเท่าแก่เสงพูดพร้อมกับยกมือไหว้หนึ่งครั้งผมเลยถือโอกาสกลาบลาหลวงพ่อนะครับคนขับแท็กซี่กล่าวลา หากเขาอิ่มข้าวแล้วมาลาก็จะต้องรอคิวอีกนานจเจริญพรแล้วเมื่อไหร่จะมาเข้ากรรมาฐานละ่ะท่านเจ้าของกุฏิถามผมปฏิบัติทุกวันเลยครับเรียนมาจากท่าแกแกบอกผมจะเปิดบ้านเป็นสำนักปฏิบัติแล้วนะครับหลวงพ่อเดี๋ยวคนโน้นมาให้สอนเดี๋ยวคนนี้มาให้สอน คนชื่อเสงรายงานดีถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ถือว่าเป็นมหากุศลเลยทีเดียวไม่มีอะไรจะดีไปกว่ากรรมฐานอีกแล้วสร้างโบสถ์เจ็ดหลังก็ยังได้บุญไม่เท่าออการปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทองอีกด้วยคนทั้งสามลุกตามในสมชายออกไปแล้วบรรดาผู้มีใบหน้าอันเปื้อนทกุก็พากันทยอยเข้ามา จเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงไม่มีเวลาขึ้นไปตอบจดหมายช่วงเพลนเวลาตีสองท่านพระครูจำต้องพักการเขียนหนังสือเพราะต้องพักผ่อนหลับนอนท่านรู้ว่าหากตรากตรำกับงานมากเกินไปสังขารร่างกายก็สุดโทรมเร็วกว่าปกติแม้เครื่องจักรก็ยังต้องหยุดพักนับประสาอะไรกับคนซึ่งมีเลือดเนื้อและชีวิตยังไม่ทันที่ท่านจะหลับ เสียงคุ้นหูก็ดังขึ้นจะบอกยาแก้โรคมะเร็งลำไส้ให้เอาไม้มะเร็งกระเพาะมะเร็งลำไส้ใช้ยานี้ได้ไปได้ตำรามาจากไหนท่านถามในใจผีบอกเสียงนั้นตอบผีที่ไหนที่ไหนก็อย่ารู้เลยแต่รับรองว่าหายบอกคนไข้มาหลายรายแล้วแล้วรายนี้หายไหม ที่มาเมื่อตอนเพลงน่ะท่านทดสอบเสียงประหลาดว่าจะรู้จริงหรือไม่หายพันเปอร์เซนก็ท่านจะเข้าผลสมบัติช่วยเขาไม่ใช่หรือถากินยาแล้วไม่ต้องช่วยไม่ได้หรือรายอื่นได้แต่รายนี้ไม่ได้ทำไมไม่ได้ก็ท่านลั่นวาจาไปแล้วถ้าไม่ทำตามนั้นท่านก็เสียสัจจะนะสิงั้นก็บอกมา บอกแล้วต้องลุกขึ้นจดไว้นะไม่งั้นตอนเช้าลืมหมดไม่รู้ด้วยต้องจดสิอาตมาต้องจดไว้เป็นหลักฐานอยู่แล้วถ้าไม่เด็ดเป็นอย่างที่บอกจะได้ปรับจะให้ปรับที่ใครละ่ะปรับตัวเองนั่นแหละเอาละนะจะบอกละจำให้แม่นแม่นนะยาแก้โรคมะเร็งที่ว่านี้ก็คือใช้กล้วยน้ำว้าดิบมาหั่นตามขวาง หั่นทั้งเปลือกนะจำได้หรือเปล่ากล้วยน้ำว้าน่ะกล้วยอื่นไม่ได้แล้วก็ต้องดิบดิบสุกไม่ได้อีกเหมือนกันไม่ต้องปอกเปลือกนำมาหั่นเป็นแว่นแว่นบางๆแล้วก็นำไปพึ่งแดดให้แห้งจ้างร้านขายยาบดให้ละเอียดเวลาจะกินก็ใช้ชงกับน้ำร้อนเหมือนชงชาดื่มวันละหลายครั้ง ยิ่งมากครั้งเท่าไรก็ยิ่งดีเอาละลุกขึ้นไปจดได้แล้วจะไปแล้วหรืออยู่คุยกันก่อนสิเมื่อไม่มีเสียงตอบท่านก็ลุกขึ้นมาจดเสร็จแล้วจึงจำวัดวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ฉันพัฒหารเช้าเสร็จจะเอาวาสวัดป่ามาม่วงจึงพูดกับนายสมชายและนายขุนทองว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปฉันจะงดรับแขกสามวัน หลวงพ่อจะไปไหนล่ะครับนายสมชายถามจะเข้าผลสมบัติให้เธอย้ายไปอยู่กับพระโวเฮียวชั่วคราวแล้วก็ใส่กุญแจขังชันไว้ข้างบนห้ามเยี่ยมห้ามประกันจนกว่าจะครบสามวันแล้วถ้ามีแขกมาละฮะหลานชายถามก็บอกไปตามนี้อย่าลืมนะห้ามใครขึ้นไปรบกวนเป็นอันขาดไม่ว่าก,กรณีใดๆแล้วถ้าเกิดไฟไหม้ล่ะฮะห,ะหลวงลุง หลานชายเป็นห่วงแต่กลับถูกนายสมชายตำหนิติเตียนนั่นปากหรืที่พูดน้าปากหรืถ้าไม่ใช่ปากแล้วจะเอาอะไรพูดละ่ะพี่นิบถามแปลกหรือว่าพี่จะเอาตูดพูดได้นายขุนทองย้อนนี่พอทีพอทีอย่ามาทะเลาะก,กันต่อหน้าต่อตาค่ะท่านพระครูปรามก็เข้ามาว่าหนูก่อนนี่ฮะ หลานชายยังไม่ยอมหยุดก็ปากเองมันดีนักนี่พูดอะไรออกมาแต่ละทีฟังได้ซึ่งเมรัยนายสมชายก็ไม่ยอมแพ้เช่นกันเอาละเอาละพอกันทั้งคู่นั่นแหละขุนทองเองไม่ต้องห่วงค่ารอกถ้าไฟมันจะไหมก,ก็ให้มันไหมไปเอ็งขนของของเองออกไปก็แล้วกันแล้วก็ไม่ใช่มัวแต่ขนของจนลืมขนตัวเองไปด้วยละ่ะ ท่านบอกหลานชายแต่หนูห่วงลุงนี่ฮะชายหนุ่มว่าเออนาไม่ต้องห่วงข้ารอกรับรองข้าไม่ถูกไฟครอกตายหรอกนาะดวงข้าไม่ต้องตายด้วยไฟอ,อ่อสมชายเธอจัดการปรุงยาให้โยมน้องชายเถ่าแก่ด้วยนะแล้วท่านจึงบอกยาผีบอกแกสิทธิ์วัดเอาละเดี๋ยวไปจัดการตามที่สั่งก็แล้วกันสมชาย เธอเป็นคนเก็บลูกกุญแจไว้เก็บให้ดีนะใครขอไม่ต้องให้บอกว่าฉันสัง่งท่านไว้ใจในสมชายมากกว่าเพราะหลานชายนั้นหากได้สินบนก็ใจอ่อนใจเปรีย้ยตามนิสัยของคนที่งกมาตั้งแต่ก่อนเกิดสั่งการเสร็จท่านก็ลงมือตอบจดหมายคิดว่าตอบไปสักสองสามฉบับก่อนลงรับแขกก็ยังดีเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงไม่เคยหายใจทิ้ง